นะครับได้
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องเจ๊อแอลกินเล่นนะคะ
รับบุญรับกุศลรวมกันนะครับ
ตอนนี้ออยู่ที่ตัวอำเภอสองแควนะคะ บ้านสองแควอำเภอสองแควนะคะตำบลนาไร่หลวง อำเภอสองแควจังหวัดน่านนะคะ
หลวงตาเข้ามาแล้ว นะครับ เสื้อผ้านะครับกระดูอย่างเช่นเป็นกระดุมเนอร์นะครับที่จะให้หลวงตาเหยียบ
นี่ค่ะ เด็กๆโรงเรียนไตรมิตร ไตรมิตรเนี่ยก็เนี่ยวิทยา
บดีก้มกราบหลวงตานะครับเดี๋ยว
อ๋อไตรขีด <laughs> ค่ะ
เอาหัวไปไปจนบดีกำแข้งกำขาเบนเนอร์
พระเดชพระคุณหลวงตาบู
นะครับ ยืนตัวตรงนะครับยกน้ำขึ้นไว้ตรงอกนะครับหลวงตาจะเคาะเอง
ยกขึ้นลูกยกขึ้น
นะครับรับพรหลวงตาด้วยกันก่อนนอก
หลวงตาเดินผ่านรวบผ้าเลยค่ะ หลวงตาเดินผ่านรวบผ้าเลยค่ะ อย่าให้ใครเหยียบนะคะ หลวงตาเดินผ่านรวบผ้าเลยค่ะ อย่าให้ใครเหยียบนะคะ หลวงตา <laughs> หลวงตาเดินผ่านรวบผ้าเลยค่ะรวบผ้าเลยค่ะ
เอานมให้ยายเนี่ย เอาให้ยายแพ็คนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอขอน้ำหน่อยค่ะ ขอน้ำหน่อยค่ะ เอาขอน้ำขวดนึงค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้หลวงตาค่ะ นะคะ นะคะ ตอนนี้เราเดินตามหลวงตาอยู่นะคะ
ยกน้ำยกน้ำไว้ตรงอกเนอร์บดีกราบหลวงตาเนอร์นะครับเดี๋ยวหัวไปจนใส่เปิ้ลนะครับก็อุบัติเหตุได้ ยืนตรงๆนะครับยกน้ำขึ้นตรงอก
ตัวอำเภอสองแควแล้วนะคะ
มองหน้าหลวงตา อันนี้ลำพรหลวงตาปั่นปอนมือนะครับ รับกันถึงหมู่เนอร์ หลวงตาจะบ่เหยียบหมวกนะครับบ่เหยียบกระเป๋าสตางค์บ่เหยียบกุญแจรถบ่เหยียบกุญแจล็อก
ค่ะ รวบผ้าเลยค่ะรวบผ้าเลยลูกรวบผ้าเลยหลวงตาเดินผ่านรวบผ้าเลยค่ะ
นะครับ
รวบผ้าเลยเจ้ารวบผ้าเลยรวบผ้าเลยหลวงตาเดินผ่านอย่าให้ไข่เหยียบนะเจ้า
ผ้านะครับที่จะให้หลวงตาเหยียบกับพอเด้อบ่ได้เอาเสื้อผ้าที่มันมืดนะครับ
รวบผ้าเลยค่ะรวบผ้าเลย
ที่เป็นผ้าไนล่อนผ้าอย่างที่จะก่ออุบัติเหตุได้
พูดไทยชัดกว่าเร็วกว่าอีก
เวลาเดินเหยียบนะครับ หลวงตาเดินเท้าเปล่า
<coughs>
ครับวันนี้คณะทุกท่านได้
นะคะตาม
ได้บุญได้กุศลนะครับได้กราบหลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฒโธ นะครับจะได้มาโปรดญาติ
เสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงหลวงตานะคะเสียงที่ได้ยินเนี่ย
อันไปตึกวัดธรรมครับเอาเสื้อ เอาเสื้อที่มีสัญตาสัญลักษณ์นะครับ ของเบื้องสูง ของเนอร์ คือมีกราบ เสื้อที่มีกาสัญลักษณ์นะครับ เออเป็น ธงชาติเป็นอะไรอย่างที่ว่าเบื้องสูงก็ดีนะครับ
อ๋อเอาเฉพาะน้ำโคกเหรอ
เออเอาวางไว้ตรงนั้นนะหลวงพ่อจะเคาะเองนะครับ
อ๋อ <laughs> สะดุ้ง
น้ำที่หลวงตาเคาะครับท่านจะแบ่งไว้เป็นน้ำมนต์นะครับ
โอ้สะดุ้ง
แต่ศรัทธาส่วนทางนั้นก็จะได้ถวายกับหลวงตาก็จะได้นำเก็บไปไว้เป็นวิเหตุ เจดีย์นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเขตอำเภอ อำเภอสองแควนะคะ อยู่ตำบลนาไร่หลวงอำเภอสองแควจังหวัด จังหวัดน่านนะคะ เออถอดหมวกออกกำ หลวงหลวงตาเปิดหมวกออกแล้วค่ะ อ๋อไอ้ปอ อุสมาเตอเขากำลังจะไป <laughs> สมาเตอ
นะครับ หลวงตากับบ่เหยียบหมวกบ่เหยียบ
วันนี้ดังซ่อนกับลูกมานั่งเลยค่ะมานั่งเลยหลวงตามาให้แล้วลูก
พวงกุญแจ บ่เหยียบทะเบียนรถนะครับ บ่เหยียบลอตเตอรี่บ่เหยียบกระเป๋าสตางค์
นั่งเลยค่ะนั่งเลย
นะครับ รับบุญกันนอถึงครูถึงนักเรียนนะครับ
นั่ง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 จ้ะน่ะ นั่งชันเข่าเลยลูกนั่งชันเข่าอย่านั่งขัดธรรมาสนั่งชันเข่าเลย
เสื้อยืดเสื้อคลุมคอชิดตรงเนอลูกเนอร์
ชันเข่าครับชันเข่า
นะครับ เวลาหลวงตาเดินบนนี้ก้มกราบนะลูกนะเพิ่นนั่ง
ชันเข่าครับ เจ้า
ตัวตรงประนมมือนะครับหลวงตาก็จะเคาะ
ลูกภาษาอีก
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทุกๆท่าน
เดี๋ยวอีกนิดพอพอจ่องงาน
นะครับ
YouTube เนาะด้วยนะ
จี โอ จี โอ
เจ โอ แอล กินเล่นเจ
รับปอนหลวงตาไปตัวกันนะครับ
โอ แอลกินเล่นเอาโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
เจ้า กี่ซับแล้วจ้ะกี่ซับจะใช้แล้วจ้ะ
จ้า
กี่ซับแล้วคะซับจะใช้แล้วจ้ะหลายหลายพันซับจะใช้แล้วค่ะ
ฮะ ใช้ไหน ใช้ไหน
คนที่ตามเนี่ย หลายอยู่
เจ้าขอบใจจ้าหลายลูก
ป้าอ้อยไปถึงไหนนี่
น้องจะไปถึงเจียงไฮ้ลูก
อย่างไปนี่นะ
เจ้า ผูกมืดคืนไปไปฟังธรรมหกโมงเด้อ
นะครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธ
วัดพระลักษ์ ไปเด้อ เอออ่ะยกมือ
นะครับก็ได้
ยกมือพนมเลยลูกยกมือพนมเลย
มาถึงบ้านสองแควนะครับได้มาโปรดลูกโปรดเออให้กับทุกท่านนะครับได้
เจอแฟนคลับด้วยแฟนคลับตัวเล็กๆ
ทำบุญทำกุศลนะครับได้
แม่จันติดตามอยู่กะ
ร่วมกัน นะครับเอา
แม่จันพอของแม่อ้อยอยู่กะ
เสื้อผ้ากับพอเนอร์เรื่องซิปเรื่องกระดุมนะลูกนะ นะครับบดีกราบหลวงตาเนอร์หลวงตาเดินผ่านนะคือนั่งตัวตรงประนมมือ
บดีก้มกราบหลวงตาในนั่งตัวตรงเลยลูกนั่งตัวตรงเลย
นะครับเดี๋ยวหลวงตาก็จะเคาะหัวให้นะครับเวลาก้มลงบึดเอาก้ม วันนี้ไปกำแข้งกำขาเป็นเนอร์นะครับ
อ่ะ
วันนี้มารับปุ้น
เลยอ่ะ
มา รับพรนะครับไปหลวงตาไปพอ
ดำน้ำไอ้
ในในโอกาสนี้
ถ้ามันนักถ้ามันนักก็บ่ต้องยกอ่านักกัน
ลูกไป
ค่ะ แฟนคลับเยอะแยะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้รับบุญด้วยกันนะครับนะครับวันนี้ก้มกราบเมื่อเวลาหลวงตาเดินผ่านคือนั่งตัวตรงพนมมือมองหน้าหลวงตาไว้ นะครับแล้วก็
อย่าก้มกราบหลวงตานะคะลูกเดี๋ยวหลวงตาจะสะดุดล้มนะคะ เนี่ยค่ะ ละออนโรงเรียนสองแคว โรงเรียนบ้านสองแคว อำเภอสองแควตำบลนาไร่หลวง จังหวัดน่าน ยกมือไหว้เลยค่ะพนมมืออย่างเดียวนะคะอย่าก้มกราบหลวงตานะคะยกน้ำขึ้นเลยลูกยกน้ำขึ้นเลยเอองั้นละครับ
นะครับหลวงตา จะบ่เหยียบหมวกนะครับจะไม่เหยียบกระเป๋าสตางค์จะไม่เหยียบกุญแจรถ
อย่าก้มนะคะอย่าก้มกราบหลวงตานะคะเด็กๆอย่าก้มกราบหลวงตานะคะ
จะไม่เหยียบทะเบียนรถ นะครับ จะไม่เหยียบลอตเตอรี่ บางคนไปให้ถูกหวยเอาลอตเตอรี่มาบ่มไว้ นะครับหลวงตาจะบ่เหยียบเนอร์ นะครับกระเป๋าสตางค์ก็ผ่อน
อย่าก้มกราบหลวงตานะคะลูกอย่าก้มกราบหลวงตานะคะ
ใส่มือได้กระเป๋าเต็ม นะครับ เนื้อเสื้อผ้าที่มีตาสัญลักษณ์นะครับเบื้องสูง
จับน้ำอย่างเดียวเลยค่ะจับน้ำเอาห่างๆเลยลูกเอาห่างๆเลยหลวงตาจะได้เคาะลูก
นะครับเสื้อเสื้อเหมือนเสื้อทหารนี่เอาไว้กันเนอร์
เออนั่นแหละ
นะครับ
คุณครูไม่ถือเหรอคะ
เสื้อข้าราชการที่มีตา
อันเดียวกัน
ข้าราชการนะครับ นะ หลวงตาจะบ่เหยียบครับ เวลาหลวงตาเดินผ่านบนนี้ก้มกราบเนอลูกเนอร์
ค่ะ บรรยากาศหลังที่หลังจากหลวงตาเดินผ่านแล้วนะคะ
นะครับกราบทุกท่านโดยบริก้มกราบคือยกน้ำไว้ตรงอกตัวเก่า
สาธุค่ะสาธุค่ะ
เออถ้ายกไม่ได้ก็กดไว้ถ้ามันหนักนะครับถ้ามันเบายกได้ก็ยก ไว้ที่อก แล้วก็มองหน้าหลวงตานะครับหลวงตาก็จะเคาะโป๊กโป๊ก เสื้อพอกระดุมพอซิบตัวนะครับจะเกิดอันตรายหลวงตาเดินเท้าเปล่า นะครับ ตอนนี้ก็รับพรนะครับจากหลวงตากันช่วยกันไปเรื่อยๆนะครับ
จำเตอะ เออจำเตอะว่ะ <laughs>
ขวดไหนที่จะถวายเอาเอาไว้
เก็บผ้าเลยเต้าหลวงตาเดินผ่านเก็บผ้าเลยนะคะ
ได้หนึ่งขวดขวดแล้วแต่ค่ะ
หลวงตาเดินผ่านเก็บผ้าเลยนะคะรวบรวบผ้าเลยค่ะ
น้ำน้ำที่ถวายเสร็จแล้วจะเอาไว้เป็นน้ำมนต์ขวดสองขวดที่เหลือเอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ อ๋อเขาเอาเก็บไปเป็นน้ำมนต์เนาะเสร็จแล้วที่เหลือก็เอาออกมาไว้ข้างนอกเก็บผ้าเก็บอย่าง
บ้านสองควายแล้วนะคะ เราถึงบ้านสองควายแล้ว เราจะเข้าเขต ไล่สดบ่ไอ
นะครับทำบุญด้วยกันเนาะ
หลวงตาเดินผ่านรวบผ้าเลยค่ะ หลวงตาเดินผ่านรวบผ้าเลยนะคะ รวบผ้าเลยค่ะ หลวงตาเดินผ่านรวบผ้าเลยค่ะอย่าให้ใครเหยียบนะคะ
พอเนอผ้าตีตัวผิวเนอหลวงตาได้เหยียบนะครับพอผ้าตัวนี้เอาผ้าตีมันมื่นเนอผ้าเอื้อมผ้าอย่างที่มันมื่นก่อให้เกิดอันตรายนะครับ
พี่อย่าเหยียบผ้าค่ะ พี่ บไดี้ย่ำผ้าเปิ่นนะ
เปิดย่ำถ้าย่ำในพลาดเนี่ย
ตะกี้ย่ำผ้าเปิ่นเต้า
จะเป็นโทษเนอ นะครับ รับได้นะครับถ้ามันยกได้เอายกได้ยก
นะคะหลวงตา
นะครับยกไว้ตรงอก
บุญชื่นท่านปราณีคนท้องเป็นพิเศษนะคะ
ตัวเก่า เดี๋ยวต้องยกตามหลวงตานะครับเดี๋ยว
ใครที่ท้อง อนุโมทนาบุญไปนะจ๊ะ
ตัวเก่าให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับยก
<laughs>
เดี๋ยวมองหน้าหลวงตา
หนูอ้วนอีกอ่ะ หนูอ้วนหนูไม่ได้ตั้งเนี่ย
ด้วยนะครับ หลวงตาเดินเท้าเปล่า
บรรยากาศหลังจากที่หลวงตาเดินผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็กำลังจะเข้าโรงเรียนกันนะคะ คุณครู อ่าข้าราชการ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะ โอ้ยแม่น้องขอถามกำเตออันมีความรู้สึกจะได้ของหลังจากหลวงตาเดินผ่านแล้วก็พอหัวหลวงตาไม้เนี่ย
ป้าดีใจดีใจขนาดเลย มีความสุข มีความ
มาก
ที่ว่าเปิ่นบุญได้มาเนาะเป็นบุญ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ของหมู่เฮานั่นน่ะ
เนี่ย เอ่อแล้วถ้าหลวงตาเดินผ่านมาแล้วแล้วบึดหนึ่งไปฟังธรรมตีบ้านผาลักเนอะ
เจ้า
ตอนหกโมง
เจ้า
หลังจากหลวงตาไปถึงแล้วเองนะหกโมงไปฟังธรรมไปทำฟังเทศน์หลวงตาหลวงตาไปจะจะเทศน์ที่ฮั่นผาลักเนาะ เจ้าขอบคุณเจ้าเจ้าสวัสดีเจ้าเนี่ยค่ะ บรรยากาศความรู้สึกที่อ่าพี่น้องประชาชนนะคะ บ้านสองแควตำบลนาไร่หลวงนะคะ มีความรู้สึกต่อหลวงตาบุญชื่นที่ผ่านมาก็ไม่มี พระธุดงค์ท่านไหนเข้ามาอยู่ในใจของ ประชาชนพี่น้องมากเท่าหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ออด้วยนะคะ ที่สำคัญกดติดตามให้มันถึงหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น sub หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub ค่ะ เดี๋ยวออจะติดตามหลวงตาไปจนถึงจังหวัด นครพนมเลยค่ะ ถ้าถึงหนึ่งแสน sub ก่อนถึงเชียงรายนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามไลฟ์เอ่อการติดตามชมนะคะ กราบสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ